โรมาโน่ชี้สาลิกาดงเล็งมาเธอุส ฟรังก้าแข้งดาวรุ่งฟลาเมงโก ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวอิตาลีชื่อดังเผยว่า สาลิกาดงกำลังจับตามองดาวรุ่งวัย 18 ปีมาเธอุส ฟรังก้าของทีมฟลาเมงโกทีมอันดับ 5 ของลีกเซเรียอา สำหรับฟรังกาเป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของยุโรปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยกูรูด้านการย้ายทีมอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันว่าเดอะแม็กพายนั้นอยู่ในอันดับต้นๆที่ต้องการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ โดยผลงานของเขาที่ผ่านมา ยิงไปแล้ว 8 ประตูจาก 28 นัดที่ลงเล่นในทุกรายการให้กับฟลาเมงโก ซึ่งฟรังกาเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์สามารถเล่นทั้งเป็นกองกลางตัวรุกหรือปีกได้ โดยมีฝีเท้าและไหวพริบที่ยอดเยี่ยม ด้านนิวคาสเซิลปัจจุบันรั้งอันดับ 2 ในตารางพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวที่คาดว่าน่าจะมีการเสริมทัพอีกครั้ง โดยคาดว่าสาลิกาดงพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับฟรังก้าที่อาจใช้เป็นตัวเลือกในแนวรุกที่มีประสิทธิภาพสำหรับระยะยาวโรมาโน่กล่าวว่า เด็กคนนี้จากฟลาเมงโกเป็นหนึ่งในนักเตะอเมริกาใต้คนโปรดของผม และตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับเขา แต่การตัดสินใจหลักน่าจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่นิวคาสเซิลเต็มใจที่จะจ่ายกับฟรังก้าซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหา สำหรับฟรังก้ายังมีสัญญากับฟลาเมงโกจนถึงปี 2027 ดังนั้นการฉีกสัญญาครั้งนี้ในเดือนมกราคมนี้ อาจจะทำให้นักเตะรายนี้มีมูลค่ามหาศาล